กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 2 เดือนมีนาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนะครับนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ครับ ใครสนใจก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ VT ก็เป็นอีกโบรกเกอร์หนึ่งที่มีความปลอดภัยสูง เพราะว่าเป็นโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศออสเตรเลียครับ Forex for You นะครับนักลงทุนกับโปรโมชั่นใหม่เทรดดีมีรางวัลครับ ยิ่งเทรดมากยิ่งได้ลุ้นมาก ใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับ มูลค่าของรางวัลรวมกว่า 50,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว XM เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นครับ ฝากเงินรับทันทีเลยโบนัส 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์สหรัฐ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับ ในช่วงเช้าวันนี้เราพานักลงทุนไปดูดัชนีในตลาด Wall Street กันก่อนเลยครับ โดยในส่วนของดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวติดลบไป 1.76% S&P 500 ปรับตัวติดลบ 1.55% แล้วก็ดัชนี NASDAQ ครับติดลบ 1.59% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดร่วงลงเกือบ 600 จุดในวันอังคารที่ผ่านมาเนื่องจากนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน รวมทั้งผลกระทบจากทางเศรษฐกิจนะครับหลังจากชาติมหาอำนาจพร้อมใจกันคว่ำบาตรรัสเซีย ขณะเดียวกันครับนักทุนจับตานายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งจะแถลงนโยบายการเงินและก็ภาวะเศรษฐกิจต่อสภาคองเกรสในสัปดาห์นี้ภาวะการซื้อขายในตลาดหุ้นนิวยอร์กเป็นไปอย่างผันผวนและก็ตื่นตระหนก เนื่องจากสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนยังไม่มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายลง โดยดัชนีแสดงถึงความผันผวนของตลาดหรือว่า VIX Index นะครับซึ่งเป็นมาตรวัดความวิตกกังวลของนักลงทุนในตลาดหุ้น Wall Street พุ่งขึ้น 13.57% สู่ระดับ 34.24 เมื่อคืนที่ผ่านมาสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับยังรายงานว่ารัสเซียเนี่ยได้เตือนให้ประชาชนยูเครนอพยพออกจากบ้านเรือนก่อนที่จะระดมยิงจรวดเข้าใส่เมืองคาคีฟ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับที่ 2 ของยูเครน ขณะที่นายเซอร์เกย์ ซอยกูนะครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของรัสเซียกล่าวว่ารัสเซียเนี่ยจะยังคงใช้ปฏิบัติการทางการทหารต่อไป จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายหลักในการป้องกันตนเองจากภัยคุกคามของชาติตะวันตกครับทุกท่านนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับที่สร้างความวิตกกังวลให้กับตลาดจนถึงปัจจุบันนี้ครับทีนี้เราไปดูราคาน้ำมันดิบ WTI กันบ้างครับเมื่อคืนโอ้โหต้องใช้คำว่าโอ้โหเลยนักลงทุนครับเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยสูงมากจริงๆครับผมขึ้นไปทำไฮใหม่เลยนะโดยเฉพาะตัวของ WTI เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูราคาน้ำมันกันสักนิดหนึ่งครับว่าปัจจุบันนี้เคลื่อนไหวกันอยู่ที่ระดับไหนโอเคครับ ราคาน้ำมันดิบ WTI นะครับปัจจุบันเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 105.83 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการที่ราคาน้ำมันดิบมีการปรับตัวพุ่งทะยานทะลุ 100 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากนักลงทุนเขาวิตกกังวลว่าการที่รัสเซียใช้ปฏิบัติการทางการทหารบุกโจมตียูเครนอาจจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันครับนอกจากนี้นักลงทุนยังมองว่าการที่สำนักงานพลังงานสากลหรือว่า IEA มีมติระบายน้ำมันออกจากคลังสำรองจำนวน 60 ล้านบาร์เรลนั้นเป็นการตอกย้ำว่าอุปทานน้ำมันโลกไม่เพียงพอที่จะรับมือกับภาวะชะงักงันในขณะนี้คือต้องบอกก่อนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการที่ใครก็ตามมีการปล่อยน้ำมันออกจากคลังเนี่ยตรงนี้จริงๆมันจะเป็นลบกับในส่วนของตัวราคาน้ำมันด้วยแต่ประเด็นดังกล่าวเนี่ยคนเขาเนี่ยยังมองว่าเรื่องของรัสเซียเนี่ยอาจจะทำให้ปริมาณน้ำมันเนี่ยมันลดน้อยลงไปอีกก็เลยสร้างแรงหนุนให้กับราคาน้ำมันครับ โดยในส่วนของราคาน้ำมันดิบนะครับที่มีการปรับตัวเหนือระดับ 100 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยท่ามกลางความวิตกกังวลที่ว่าการที่รัสเซียโจมตียูเครนและก็การที่ชาติมหาอำนาจประกาศคว่ำบาตรรัสเซียอันเนื่องมาจากการกระทำดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อภาวะอุปทานของน้ำมันครับทั้งนี้ประเทศแคนาดาเนี่ยประกาศระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียส่วนสหรัฐและก็ชาติตะวันตกประกาศตัดธนาคารรัสเซียนะครับบางแห่งออกจากระบบ SWIFT ขณะเดียวกันสหรัฐก็ได้มีการประกาศอายัดสินทรัพย์ของธนาคารกลางรัสเซียแล้วก็ห้ามชาวอเมริกันทำธุรกรรมกับธนาคารกลางรัสเซียด้วยเช่นเดียวกันครับ นอกจากภาครัฐแล้วนะครับบริษัทเอกชนหลายแห่งเนี่ยยังได้คว่ำบาตรรัสเซียเช่นเดียวกันซึ่งรวมไปถึงบริษัท BP และก็ Shell ซึ่งประกาศว่าจะถอนตัวจากการดำเนินงานในรัสเซียขณะที่บริษัท Total Energies นะครับประกาศว่าจะไม่ลงทุนเพิ่มในรัสเซียบริษัท Nord Stream 2 AG ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 ที่สามารถจัดส่งก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียไปยังเยอรมนีเตรียมยื่นล้มละลายหลังจากถูกสหรัฐคว่ำบาตรก่อนหน้านี้นอกจากนี้ทางบริษัทเนี่ยได้มีการประกาศยุติสัญญาว่าจ้างพนักงานโดยระบุสาเหตุจากการถูกสหรัฐคว่ำบาตรครับทางด้าน IEA เนี่ยมีมติระบายน้ำมันออกจากคลังนะฮะประมาณ 60 ล้านบาร์เรลเพื่อสกัดราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นในตลาดอย่างไรก็ตามครับนักทุนมองว่าการดำเนินการดังกล่าวของ IEA เนี่ยถือเป็นการตอกย้ำว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกมีไม่เพียงพอที่จะรับมือกับภาวะชะงักงันที่เกิดขึ้นเนื่องจากสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนในขณะนี้ที่เหลือแล้วนะครับทุกท่านก็ต้องมาจับตาดูแล้วว่าชาติพันธมิตรรวมไปถึง OPEC Plus เนี่ยก็คือกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะมีการประกาศออกมาว่าอย่างไรคือเบื้องต้นเนี่ยนะครับนักทุนครับสำนักข่าวเนี่ยคาดการณ์ว่า OPEC Plus จะมีมติยึดมั่นตามข้อตกลงเดิมในการประชุมครั้งนี้โดยจะเพิ่มกำลังการผลิตเพียงแค่ประมาณ 400,000 บาร์เรลต่อวันสำหรับเดือนเมษายนนอกจากนี้นักทุนยังจับตาดูขออภัยครับจับตาดูรายงานสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ของสหรัฐโดยกระทรวงสารสนเทศพลังงานนะครับหรือว่า EIA จะมีการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวในวันนี้ครับ ข่าวสุดท้ายครับเราพานักลงทุนไปดูกันที่ราคาทองคำนะครับที่มีการขยับปรับตัวแข็งค่าเหมือนกันในช่วงของคืนที่ผ่านมาก่อนที่จะเริ่มมีการย่อตัวกลับลงมาในช่วงเช้านี้ครับโดยในส่วนของราคาทองคำนะครับผมมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับทะลุเกินกว่า 1,940 US ดอลลาร์ในวันอังคารที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียยูเครนเช่นเดียวกันกับบรรดาสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงที่โดนเทขายนะครับตัวนี้จะสวนทางกัน การร่วงลงนะฮะของดัชนีหุ้นในตลาด Wall Street รวมไปถึงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยหนุนการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับนี่ก็คือข่าวทั้งหมดนะครับทุกท่านที่เราได้นำมารายงานให้กับนักลงทุนในช่วงเช้าวันนี้ขอบพระคุณครับ